สลับกันบอก นี่ครับเป้าหมายของเราครับ คือเราจะถอยเอวอ่อนเข้าไปข้างตาชั่งตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ดูครับว่ามันจะได้ไหม
ถอยอ้อมต้นไม้อะค่ะทุกคนเอวอ่อม
นั่นที่อ้อมต้นไม้ไปหันครับ
ใช่ค่ะ
เบิ้งนะครับ เบิ้งสุดยอดโลก
อ๋อ พี่ซุปเปอร์ยาวไปลองขับของพี่ตันมาแล้วแหละ คงจะคุ้นชินแล้วอ่ะ
เดี๋ยวลองมันร่อนกันครับ
มาลองของเสียไปบ้างนะคะ
เขาต้องกระตัววงครับเพราะว่าเขาพอเซียนครับ
<laughs>
เดี๋ยวถอยอยู่ข้างหน้าใช่ไหมครับ ไม่รู้ว่าเบอร์เกียร์อะไรครับเดี๋ยวเราดู
เอา ถอยค่ะถอย โอเค อ้าว จะเอวอ่อนได้ไหม จะรอดหรือเปล่า โอ้สวยจริงค่ะ
ขับไปขับไป ขับไป
<laughs>
ไป
มันไม่ได้หักไปด้านนู้นไม่ใช่หรอคะ เดินหน้ามาใหม่สิ สับสนแล้วพี่ซุปเปอร์ยาวเนี่ย
ลองไป มันต้องตรงก่อน
ต้องล็อก
มันเป็นก้อน ว่ายิ่งไว้เลยบ่ เอาไปเอาไพ่มาหัว
เนาะ รอบนี้จะผ่านไหม ใช่ ตอนเราดูอ่ะทุกคนมันง่ายใช่ไหม แต่พอเราลองไปขับจริงอ่ะมันยากนะคะ
ล็อกไว้ บอครับอันนี้ ล็อกแล้ว
โอเค โอเคได้อยู่นะคะได้แล้ว <laughs> โอเค ว้าว สวยมากเลย โอ้ยพี่คือหักไว้แท้ เอ้า เออ อย่าเพิ่งหักนะ ไปอีกนิดนึงค่อยหัก ถอยค่ะถอย โอเค โอ้ได้อยู่นะคะ <laughs> ยาว ไม่ได้ค่ะทุกคน ต้องให้เสียไปแล้วเนี่ย <laughs> ฮาเลยค่ะ
เอาวัน ไอ้เซียนรถพ่วงใช่ไหม
ฮะ
มาได้ขับรถพ่วงดูอยู่
ไม่
ได้ก่อน
ไอ้บ้านเคยขับบ้านท่านลองรถพ่วงดิ
ยังค่ะ
เฮ้ยขับอยู่ตะวัน มันอันถอยบ่ได้อีกเดียว
โดนเติบ
อันถอยนี่แหละบ่ได้
แล้วถ้าหัวลากสบายไว้
หัวหลังเบิ่งไงดิ
อืม
เขาเบิ่งแตะดากมันหลดเนาะ
ครับ
อันนี้มันเบิ่งนี่ปึ๊บ ตัวนั้นมันทับกันมาล่ะ ดากมันเขาเบิ่งบ่ได้เขาต้องเบิ่งตัวนี้ มันไปให้เขาไหมมันขับ
ไม่รู้เรื่องเลย
จะลอกลูกเอาแล้วไป
ผมจะลองเหรอผมถอยมากิน
ฮะ
ผมมีลองกลางเดียว
ล็อกอย่างเดียว
ถอยมากินครับ
รถนักกับล็อกได้หรอ
ตอนนั้นผมไม่ลองครับตอนไฟแล้ว
ไม่ผ่านค่ะไม่ผ่าน
ไม่ผ่านครับไม่ผ่าน
ไม่อ้อมเลย <laughs> ได้ตรงอย่างเดียวนะ
ต้อง แบบใช้เวลาก็นี่ไปถอยของสาวตันเมื่อนี่ ป้า
<laughs>
เรื่องเกียร์กับเขายังอย่างก็เหมือนเนาะ
เกียร์
ต้องไปหัดถอยก่อนเด้อเด้อพี่น้องที่ออกรถพ่วง
เกียร์ถอยพี่ตันเข้ายาก <laughs> ต้องไปหาถอยเอวอ่อนก่อนนะคะ
ไปหัดถอยเอวอ่อนก่อนเฮ็ดได้ยังไง
ถ้าใครจะออกรถพ่วง
อันไปสอบใบขับขี่เขาให้ถอยนั่นมัน
นี่จะเดินหนากับถอยหลังครับยังไง
ฮะ
นี่จะเดินหนากับถอยหลังครับ
เขาให้ถอยเอวอ่อนมา
เอ้า
บ่ครับล็อก
บ่ให้ล็อก
ผมเป็นต้องเป็นหัวลากครับ คนที่หาแนวยังไงไม่เห็นครับ
ทดสอบ
เอ้า
อันเอาแบบนี้มาไผกับไผเลยวะ อันที่ให้ถอยเอวอ่อนเขาเนี่ย คิดว่าบ่ผ่านง่ายๆนี่เนาะ
คนกับหลายครับตื่นเต้นบ่ได้หรอก
ฮะ
คนหลายเทนยากครับ
คนหลายเฮ็ดยากเอ้า ถ้างั้นนุ้ยก็ไปเฮ็ดได้ต่อซั้น
ฮะ
นุ้ยเฮ็ดได้บ่ ทำไม่ได้เหรอ
ขับรถพ่วง
ใช่
ผมก็ไปเฮ็ดข้อ3ก็เลย
ข้อสามเหรอ
ใช่ ข้อ3
สวยจริง
ผมป3
หืม
บ่อสามก็ได้ครับไปเขา
ป 3ก็ได้ไป
บสามก็ได้
ต้องมี
เดินหน้าถอยหลัง
ของหนุ่ยเป็นข้อ2
ข้อสอง
ข้อ2อ่ะ10ล้อป้ายเหลืองธรรมดา
เฮ็ด
รถบ่มี
ประเภทง่ายครับ ก็คือเฮ็ดใหม่กับเฮ็ดนำหนึ่งใหม่กัน
อยากลองไหม
โอ้ไม่กล้าเลย
นะ
ไม่กล้า
ลองถอยไหม
ไม่กล้าค่ะ
ลองไหมครับ
ฮะ พี่ให้ร้องอยู่เตี๋ย
ลองไหม
มันคือจังอัน มันคือจังรถหกล้อปะ
เกียร์กับคือเหมือนกันแหละครับรถคุณน่ะ
ที่กันอันเดียวกันครับ
เอาเกียร์ถอยพักไปข้างหน้าถอยหลัง เหมือนกัน
อันเดียวกัน
เหมือนกันเอาไปลองให้เดี๋ยวถ่ายให้ไป เดี๋ยวไม่มีคลิปลงอีก
โอ้
เอา เดี๋ยวคุณนุ้ยจะลองดูครับว่า เอาตรงๆกับพ่อเราคุณน่ะ ถอยให้ตรงๆพอแล้ว ถอยให้ตรงๆก็พอแล้ว เบาๆเบาๆ
เอ้า
ฮะ
ทำไมมันหักเร็วจังเลย โอ้ทำไมมันหักเร็วจังเลยคะ
กับมันนี่แหละสาเหตุที่มันเลี้ยวที่มันหักยากนะ ที่มันขับยากนะ
โอ้พี่มันหักเร็วอะค่ะ
ก็เลี้ยวตัวเนาะ
อ๋อมันหักเร็วจังเลยอะ
<laughs>
มันหักเร็วแท้จ้า
แต่สาวตันแล้วครับโยน จักปีเรายังเฮ็ดบ่ได้อยู่ดิ <laughs> พับหรือยังคุณมันพับแล้ว พอแล้วพอแล้ว เดินหน้าออกมา เดินหน้าออกมาเดินหน้าออกมา อย่าเบรกอย่าเบรก เดินหน้ามา <laughs> ให้สาวนี้นุ้ยลองดู
โอ้มันก็พับไว้แต่จ้า โอ้มันพับไว้มากๆเลย
<laughs>
มัน
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
โอ้ยมันบังคับไม่ได้ถ้างั้นน่ะ
ฮะ
มันบังคับยากอะจ้า
ต้องซ้อมครับซ้อมเรียนซ้อมกัน
กันนี่แหละเขาขับจนเซียน ผู้เขาเซียนเขาก็ไปเรื่อยๆลิดๆๆๆไปรถดิ
ไปตรงไหนมันก็ได้แต่หักไปตรงข้ามมันก็ไปตรงนี้นะ
ตรงนี่แต่ว่านั้นมาตรงกับคุณดินั่น ไอ้ตัวนั้นมันไม่ตรงกับคุณนะที่คุณว่าตรงๆนะ
นี่ก็ไปตรงนี้นะทำไมมันบ่ตรงอ่ะ
มันก็ว่าตรงตัวนะ ตัวนั้นมันมี งอได้หนึ่งงอสองงอ
บัดพอเขา หักไปทางนึงมันก็ไปบ่องเก่าพอเขาหักไปนี่มันก็ไปบ่องเก่าอีกเนาะ
<laughs> ความรู้สึกการขับรถพ่วงครับ
มันยากนะคะทุกคน
<laughs> ไปถามมึงสาวตันเด้อขนาดเราขับมาจากปีเรายังถอยอ่อนมาทันใดเด่น ไปล็อกลูกเขาเท่นะ <laughs> เหงื่อแตกนะ <laughs> เหงื่อแตกเลย
โอเคค่ะ
เอา